โอเค ชายนี่ดีก็มีเพลงใหม่มา ซึ่งอันเนี้ยรู้ แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นวันนี้ เพราะว่าปล่อย teaser เมื่อวาน ยังไม่ทันหายตื่นเต้นเลย อยู่ดีก็มาอีกอะไรก็ไม่รู้นะ ตาม step อันนี้ก็จะออกเป็น repackage Tell me what to do ฟังจากชื่อเพลงมีความ และดูแอบเศร้านะ ก็ไม่รู้ว่าจะมาทรงไหน แต่ว่าคือ SM ก็ให้เหมือน information ไว้ว่าเนี่ยเป็น R&B เพลงที่พูดถึง ความสัมพันธ์ที่มีมายาวนาน แต่ว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องเจอกับอุปสรรค แล้วก็พยายามที่จะฝ่ามันไป ไปดูเลย ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง เพลงช้าเหรอ อุ๊ย โหย ผู้ชายคนนี้ แปลก ไม่เคยเห็นชายนี่ทรงนี้เลยอะ น่าใส่อยู่ในตึกร้างกันเหรอ มีความโฟโต้ชูตมากพวกนี้ ชอบพวกแฟชั่นนะ สไตล์รถดูไม่ค่อยเข้ากันอะ ถ้ามาเป็นวินเทจหน่อยน่าจะแบบดี นี่จะมีท่อนมินโฮไหมเนี่ย โห ดูดิ เท่อะ ปืนปลอมมาก โอ้ สื่ออะไรไม่รู้หรอก เฮ้ย มามี ชายหนุ่มคนนี้ beat เพลงจะยังไงกูก็เต้น โอ้ย เนี่ยเห็นไหม แบบ มีความไม่ใช่ชายนี่อ่ะ เป็นไม้กางเขนอย่างนี้ เพราะว่าปกติชายนี่เขาจะไม่ค่อยมี feel ประมาณเนี้ย ออกจะดูเป็น bad boy scene ที่มินโฮกับแทมินตีกันนึกถึงอันนั้นฮารุฮารุ Day by Day ของ Big Bang
네가 없인 단어들도 못 쓸 것만 같았던 now 생각과는 다르게도 그럭저럭 혼자 잘 살아.
character อะ feel ภาพไปเป็นประมาณนั้นน่ะ แต่เป็นในรูปแบบของชายนี่อย่างนี้ beat เพลงก็ไม่ได้ช้าไปเลย ก็มีความเป็นป๊อปนะ ก็เป็น beat กลางๆ ก็มีท่อนติดหูนางแหละ Tell me what to do ตืดดตืดด
Tell me what to do.
ไม่ได้หวือหวามาก ขณะนี้ยอดวิวก็ลงวันนี้แหละ น่าจะเมื่อกลางวัน ตอนนี้ก็มีประมาณ 800,000 นอกนั้นก็สไตล์ชายนี่เสียงโอเคหมดแหละ ไม่ได้ถึงกับ กรีดการ์ดเนี่ยพอนางออก repack มาใช่ไหม แล้วเดี๋ยวนางก็หายไปเลย <laughs> พักหนึ่ง เพราะว่าส่วนหนึ่งคือศิลปินแต่ละคนก็เริ่มทำงานออกมาทำงานโซโล่กันซะเยอะแล้วอะอย่างของจงฮยอนใช่ไหมเดี๋ยวก็มีไม่รู้มีไปยังแต่ว่านางก็จะมี คอนเสิร์ต โซโล่ของนาง คือทีมในทีมเนี่ยจะให้ฉายา SHINee ว่าเป็นวงผีดิบหนึ่งคือแบบสมาชิกอยู่ครบถ้วนตั้งแต่เดบิวต์ไม่มีข่าวละหองระแหงอะไรใดๆทั้งสิ้นอาจจะเลือดตกยางออกกันไปบ้างนะตามสไตล์ก็ซนๆกันอะแต่ละคน